สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการกินอยู่ดี พบกับผมครับประดับพันธ์คนนี้คนเดิมเช่นเคยครับเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ EP ที่แล้วชูชีไข่ดาวประดับมั่นใจเหลือเกินว่าต้องตอบโจทย์สำหรับคุณผู้ชมที่นำไปลองทำแล้วชิมแล้วสุขภาพดีจากไข่ไก่อารมณ์ดีของเราอย่างแน่นอนครับวันนี้ฮะรายการกินอยู่ดี เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเกลือพร้อมหมดแล้วครับต้องบอกว่าถูกอกถูกใจสายป่าอย่างแน่นอนครับย้ำครับว่าถูกใจสายป่าอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเมนูเพื่อสุขภาพวันนี้เหลือวัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมันคืออะไรนั้นไปตามหาพร้อมกับประดับเลยครับไปกันเลยไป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  คุณผู้ชมครับตอนนี้ประดับอยู่ที่ฐานการเรียนรู้1ไร่พอเพียงครับเป็นฐานจัดแสดงอีกหนึ่งฐานอยู่ภายใต้พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งของเราเนี่ยครับซึ่งนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดสรรพื้นที่เป็น4ส่วนตามเกษตรทฤษฎีใหม่คือการปลูกข้าว 30% การมีบ่อน้ำ 30% และการทำเกษตรกรรมอีก 30% ครับรวมไปถึงที่อยู่อาศัยอีก 10% นั่นเองและที่สำคัญครับเป็นการนำเสนอเรื่องราวของการทำเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองครับซึ่งวันนี้วัตถุดิบที่ประดับตามหาเป็นอย่างสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับก็อยู่ในฐานการเรียนรู้1ไร่พอเพียงนี้อย่างแน่นอนครับนั่นก็คือเจ้ามะเขือเปาะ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 นี่เองนะเพราะฉะนั้น วันนี้รายการกินอยู่ดีประดับจะนำมะเขือเปาะไปรังสรรค์เป็นเมนูเพื่อสุขภาพอะไรเดี๋ยวไปเข้าครัวพร้อมประดับนะครับแต่ก่อนอื่นประดับขออนุญาตเก็บเจ้ามะเขือเปาะนี่ก่อนครับ มา คุณผู้ชมครับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูเพื่อสุขภาพประจำ EP นี้ครับนั่นก็คือแกงป่าหมูนั่นเองนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยฮะ นี่ครับสีสันสดใสน่ารับประทานเสียเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะถ้าอยากลองลิ้มชิมรสเจ้าแกงป่าหมูนี่นะครับเรียนเชิญที่ร้านกินอยู่ดีของเรานี่เองครับเปิดให้ทำการตามปกติแล้วนะฮะสามารถมานั่งทานที่ร้านได้นะครับหรือจะสั่งพี่ๆไรเดอร์ไปส่งที่บ้านก็เป็นได้ครับประดับเชื่อมั่นเหลือเกินว่าต้องถูกอกถูกใจสายป่าอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเป็นวัตถุดิบที่เรานำเสนอผ่านเรื่องราวของการรังสรรค์จากพื้นที่การเรียนรู้ในพิพิธภัณฑ์เกษตรนั่นเองครับแต่ก่อนจะไปชิมแกงป่าหมูนี่ครับประดับขออนุญาตเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าร่วมงานมหกรรมดีกับเราในวันที่ 3-6 ธันวาคมกับงานมหกรรมในหลวงรักเราภายใต้ตรีมงานภูมิพลังแผ่นดินครับซึ่งต้องบอกว่ามาในงานนี้แล้วนี่นะฮะก็จะพบกับเรื่องราวของตลาดเศรษฐกิจพอเพียงสินค้าเกษตรปลอดภัยจากพี่น้องเกษตรกรเครือข่ายรวมไปถึงการอบรมองค์ความรู้ดีๆอีกมากมายและที่สำคัญครับมีกิจกรรมน้อมรำลึกพิเศษอีกต่างๆนานาพร้อมที่จะแจกของรางวัลดีๆให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับ EP ต่อไปจะเป็นอะไรครับติดตามประดับกับรายการกินอยู่ดีนะฮะทุกวันพุธเวลา 11 นาฬิกานะครับ ตามเพจพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติและ YouTube พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรตินั่นเองครับสำหรับช่วงนี้ประดับขออนุญาต ชิมเจ้าแกงป่าหมูนี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับพบกันในงานมหกรรมในหลวงรักเราภูมิพลังแผ่นดิน 3-6 ธันวาคมนี้ครับขออนุญาตชิมเลยแล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ